ทำไมถึงเรียกน้ำอัดลม มันอัดลมอะไร น้ำอัดลมมันก็อัดลมที่เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ พอมันอัดเข้าไปปุ๊บ มันก็เกิดกรดคาร์บอนิก แต่พอเราเปิดฝาปุ๊บ ความใดความดันภายในบรรจุภัณฑ์ที่ที่อยู่ในขวดเนี่ยมันจะลดลงอย่างรวดเร็วก็ทำให้เกิดกรดคาร์บอนิกสลายตัวออกมาเป็นก๊าซที่มันพุ่งออกมาเนี่ยก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ มันจะเป็นฟองฟู่ๆออกมาเลยไอ้ไอ้อยู่ข้างในนะมันเป็นกรดคาร์บอนิก มันสลายตัวได้ง่ายที่ความดันปกติ จึงจำเป็นจะต้องเก็บมันไว้ในบรรจุภัณฑ์ที่ปิดสนิท เพื่อให้ก๊าซยังคงสภาพอยู่ในน้ำหวานได้ มันก็เป็นน้ำน้ำหวานอันนี้รสมันจะหวานนะก็เรียกว่าน้ำอัดลม ถ้าหากว่าเก็บในอุณหภูมิสูงมันจะสลายตัว มันต้องเก็บในอุณหภูมิต่ำก็คือแช่เย็น ยิ่งเย็นพอเปิดออกมาซ่าเลยสดใสซาบซ่า แต่ไอ้ที่วิเศษเนี่ยวิเศษก็คือเบียร์ เบียร์เนี่ยก็มาจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการผลิต แล้วมันยังมีก๊าซที่เกิดขึ้นเองจากการหมัก หมักเบียร์นะโดยการหมักเบียร์มันต้องมีสูตรก็คือการใช้ยีสต์ยีสต์เนี่ยจะเปลี่ยนน้ำตาลในมอลต์ให้กลายเป็นแอลกอฮอล์และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็ทำให้เกิดฟองและมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ใส่ขวดอย่างนี้มันไม่ใช่น้ำอัดลม เป็นน้ำนมถั่วเหลือง เปิดมาเปิดได้ แต่มันฟองมันไม่พุ่ง เนี่ยเห็นไหมฟองมันไม่พุ่ง มันไม่เหมือนน้ำอัดลม ฟองมันฟู่พุ่งออกมา ถ้าเปิดไม่ดีไม่ระวังมัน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 ก็เลอะเทอะนะแต่อันนี้เหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ ถึงเปิดยังไง มันมันมีลมปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมา แต่มันไม่ถึงขนาดฟู่ เพราะว่าน้ำอัดลมมันเหลือน้อย มันความดันมันไม่พอ แต่มันได้ยินเสียงฟู่ฟู่ฟู่ออกมา ได้ยินแค่เสียง